ดีค่ะ มาค่ะ มันจะหมดฤดูกาลแล้วค่อยได้กิน
ทุเรียน
ทุเรียนหมอนทอง กรอบนอกนุ่มใน ไม่มีกลิ่น
ไหนลองกินดิ
กรอบ
เหมือนมัชเมลโล่ฟรีซได้ไหม
กรอบ
อุ้ย ปลูกทุเรียนเลย
อือหือเอาไปปลูกได้ไหมนี่เม็ดเนี่ย
ปลูกได้ ถ้าใครอยากได้ต้นทุเรียนเป็นของตัวเองเอาไปปลูก
อืม หวานมัน
ขอจับหน่อย
ขอเบอ
เหมือนมะม่วงมัน
อร่อย อืม อือหือ กรอบ อืม เม็ดนิดเดียว อืม อืม หอมมะกวง อืม กรอบ อร่อย อืม เห็นไหม
ลิปสติกติด
อืม กรอบนอกนุ่มใน กลิ่นไม่แรง เหมือนไหม
ไม่ได้กินเลย
เห็นไหม กลิ่นไม่แรง อืมน้ำขัง กินไหม
กิน
ชิมดิชิมนิดนึงอ่ะ อันนี้เนี่ย อันบางๆ ไม่มีแล้วค่ะ
แต่ได้กลิ่นนะ กินอันนี้ดิ
อืม
ไม่อร่อย
อืม กรอบนอกนุ่มใน อร่อย
ของโปรด
ของโปรดปีละครั้ง
เพิ่งจะได้กินปีนี้
ปีนี้เพิ่งได้กิน
ได้กินครั้งแรกอ่ะ
ครั้งแรกของปี ไม่มีโอกาสได้กินเลย
<laughs>
กลัวพ่อกับลูกเขาเหม็น แต่วันนี้ มันไม่กลิ่นไม่แรง
ไปเจอร้านหนึ่งหมาแล้วทุเรียน มัน อันนึงมันไม่ได้กิน
อันนี้แหละไม่ได้กิน
อันเดียว
ถ้าไปอยู่ที่ร้านนะมันจะกลิ่นแรงนะ
กินแรงมากเลย
เหม็นไหม
ไม่เหม็น
ไม่เหม็น
แล้วก็ไม่วินหัวด้วย
อร่อย ตอนนี้อยู่ที่ โลละ89
รีบไปซื้อเร็วเดี๋ยวราคาหมด
เนื้อล้วนๆอ่ะโลละ299นะ อร่อยมาก